ตอนนี้สวรรค์นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก เกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับแต่ว่าก็ ก็ยังยังยังเป็นเบบีอยู่ครับกินนมแล้วก็นอนกินนมแล้วก็นอนครับตอนนี้คือ เรา พ่อแม่ตอนนี้แยกกัน ดูแลคนละคน เพราะว่าตอนนี้สโหน่เพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องแยกแยกกัน
เลยดูสนุกแทน
ดูสโหน่แทนตอนนี้อยู่ติดกันตลอด
แล้วน้องน้ำหนักปกติใช่ไหม
น้องน้ำหนักปกติครับคือส่วนใหญ่เด็กๆเอ่อที่เกิดมาจะจะจะโตเหี่ยวอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพอได้นมแม่สักสองอาทิตย์เนี่ยก็คงจะเริ่มเริ่มอ้วน
สว่าง
สวรรค์อ๋อ คือเอ่อก็พยายามพยายามคงคอนเซปต์เดิมว่าเป็นดอกไม้ แล้วก็เอ่อดอกไม้เนี่ยคือคนแรกก็เป็นดอกสโหน่ใช่ไหมฮะคนที่สองก็ เอ่อ เป็นเป็นดอกบัวสวรรค์ ก็เลยเรียกสั้นๆว่าสวรรค์ สวรรค์ เอ่อคือจริงๆผมเรียกสวรรค์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครถามว่ามาจากไหนก็จะบอกว่าอ๋อมาจากดอกไม้บัวสวรรค์
จริงอ่ะ
ชื่อเล่นครับชื่อเล่น
จริง
ชื่อเจนเอ่อชื่อจริงชื่อทานธาดา ทานธาดาแปลว่าเอ่อทานแปลว่าสายน้ำธาดาแปลว่า ธาดาแปลว่าพระพระ พระผู้สร้างครับ อ่าก็คือแปลว่าพระผู้สร้างสายน้ำ
กับภาระตอนนี้ต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกสองคนเป็นไงคะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ่อเหนื่อยที่สุดครับเพราะสามเดือนแรกนี่ไม่ต้องทำอะไรคือตอนนี้อยู่ที่บ้านอย่างเดียว นะครับแล้วก็คุณแม่ก็อยู่ที่บ้าน ผมก็ออกไปทำงานแล้วก็รีบกลับมาดู
ต่างกันไหมคะกับ
คนนี้จะง่ายกว่าคนนี้จะง่ายกว่าแต่ว่า ก็พอมีสองคนก็จะยากขึ้น
สนมมีปฏิกิริยายังไงกับสวรรค์บ้างคะ เอ็นดูหรือไม่ได้แปลกใจหรืออะไรยังไง
อื มสโหน่เนี่ยตอนนี้ก็ เอ่อคือ แม่เขาก็เริ่ม มีเวลากับ สวรรค์ มากขึ้นนะครับเขาก็ถามว่า เอ่อเอ่อ มาม่าไปไหน แล้วก็มาม่าก็คือจะอธิบายว่าตอนนี้มาม่าเจ็บแผลอยู่เพิ่งผ่าตัดมาอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ ก็เหมือนกับ อยากให้นางฟ้าเสกให้มาม่าหายไวๆ จะได้มาเลี้ยงเขา คือฟังแล้วมันก็เอ๊ะ เขาก็คงเขาน่าจะรู้สึกครับ ตรงนี้เขาน่ารู้สึกว่าแบบ เมื่อไหร่น้องสวรรค์จะโตล่ะ มาม่าจะได้ไม่ไปให้นมเขาอะไร คือ <laughs> ก็นั่งน้ำตาซึมสองคนแบบตายแล้วยังไงอะเนี่ย
เราสอนลูกยังไงบ้างคะแบบเรามีน้องอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออก็ก็พยายามบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสโหน่เนี่ยต้องคือให้เขามีกิจกรรมร่วม สโหนต้องอาบน้ำให้น้องนะเอ่อสโหนต้องเล่านิทานให้น้องเนี่ยเขาก็จะคอยเตรียม อาบน้ำหรือเล่านิทานให้น้อง
แต่ก็มีบางเวลาน้อยใจอะไร
ก็ก็มีครับเพราะว่าคือเด็กก็ยังต้องการแบบให้ให้แม่เขากล่อมอยู่ คือพ่อกล่อมเนี่ยพ่อหลับก่อนทุกที คือแม่ก็จะกล่อมแล้วก็เล่านิทานอะไรเงี้ยคือให้แบบเขาอยากได้ไออุ่นจากจากแม่
พี่มอส พี่มอสครับ
ก็ยังสามขวบกว่าก็ คือเขาก็ยังเล่นๆนะครับเป็นเรื่องเล่นๆเวลาเจอน้องก็ยังเป็น เขาก็ให้เห็นเป็นเด็กคือเห็นน้องเป็นตุ๊กตาอยู่ ก็ยังยังไม่รู้สึกอะไร
พี่มอสพี่มอสครับถามถึงเรื่องชื่อนิดนึงมันก็มีกระแสที่พี่มอสทราบเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้างคนแบบมาว่าชื่อไม่เหมาะ
ครับ ก็ก็มีมีมีหลายคนเอ่อบอกว่าชื่อแบบ เป็นเป็นของสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า ก็ก็มีคนชื่อพรสวรรค์นะครับหรือมีคนชื่อสวรรยาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ข้างบ้านก็เอ่อข้างบ้านเรียกมีมีป้าคนหนึ่งที่แบบทำงานบ้านชื่อ ชื่อป้าสวรรค์อะไรเงี้ยผม ก็จริงๆผมตั้งก็ไม่ได้ไป ไม่ได้คิดตรงนี้นะครับคือตั้งคอนเซปต์ก็คือ ให้ให้เป็นดอกไม้ให้เป็นเอ่อ พ้องเสียงภาษาอังกฤษให้เป็นแบบ swan อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นหงส์ หงส์ก็สีขาว snow ก็เป็น snow snow ก็สีขาว ก็คิดเยอะเหมือนกันนะ
แต่เราเราก็ค่อนข้างไม่พอใจเหมือนกันที่คนมาว่าเรามาว่าลูกเรา
อ๋อไม่ไม่ไม่ฮะก็ก็ก็แล้วแต่ครับคือ ก็ก็ดีครับที่แบบเออมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราก็จะได้คิดด้วยว่าอ๋อเอ้ยมุมนี้มันเป็นยังไงเงี้ยแต่เราก็ก็ถามว่า เราก็ถามผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันโอเคไหมอย่างเงี้ย ก็ก็โอเคนะครับเราเราไม่ได้แบบไป คือเป็นชื่อเฉยๆ
อ่าฮะ
มากกว่า
แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีแบบไม่คิดเปลี่ยนแน่นอนใช่ไหม
มีชื่อสำรองชื่ออะไร
คิดคิดว่าไม่ครับคิดว่านะคือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย มันมันมันลำบากตรงที่ว่าผมเนี่ยไม่ไม่ ไม่ดูไม่ไม่อัลตราซาวด์ว่าเป็นเพศอะไรเนี่ยพอคลอดมาแล้วเนี่ยมัน มันนึกไม่ทัน
อ่า
ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยผมก็พยายามจะ ตั้งให้มันเอ่อให้มันแบบคิดเดี๋ยวนั้นนะฮะคิดภายในสองสามวันแล้วก็ ก็ได้ชื่อนี้ออกมา
แล้วพี่มอสยังตั้งใจอยากจะมีผู้ชายอีกสักคนไหมครับพี่
คิดว่าคือคือจริงๆเนี่ยผมอยากได้ลูกชายนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ลูกสาวสองคนแต่เกมเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาไม่อยากแพ้ท้องแล้ว เขาเหนื่อยฮะ
เราก็โอเคเหรอฮะที่แบบไม่ได้สมใจอยากได้ผู้ชายอีกสักคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือผมจริงๆสองคนเนี่ยก็มีความสุข happy แล้วนะครับคือกล่าวไว้ว่ามีสองคนนะครับผู้ชายผู้หญิงตอนนี้มีผู้หญิงสองคนก็น่าจะโอเคแล้วครับ
มีไปอ้อนภรรยาเผื่อใจอ่อนอีกสักนิดไหมฮะว่าขอผู้ชายเถอะอะไรอย่างงี้
แต่ คือแต่แต่เห็นเขาเขาเหนื่อยฮะคือเก้าเดือนแล้วก็ต้องมานั่งเวียนหัวตลอดเงี้ยก็เขาแล้วแต่เขามากกว่า
แต่อันนี้ก็ไม่ตัดใจว่าจะไม่แล้วหรือจะทำหมันแล้วหรือยังไงก็คือยังแบบ
เออ คือ คือจริงๆสามคนเนี่ยไหว
อ่า
ครับแต่ว่า เกมเนี่ยเดี๋ยวให้พักก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวว่าอีกที
เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ไม่พับโปรเจกต์มีลูกชายอยู่ยังไม่พับ
เออก็ยังอยากได้อยู่แต่ว่าถ้าสองคนก็ยังโอเคแต่ว่าเดี๋ยวสามคนค่อยค่อยดูอีกทีแล้วกันนะ
ตอนนี้เขาจะเอาอะไรเลย บอลอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็คุยกันนะฮะตอนนี้คือ เขาก็เหมือนบ่นนะว่าแบบ พอเพิ่งคลอดมาก็แบบผ่าตัดอะไรมันเหนื่อยอ่ะผู้หญิงนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆคุยกันอีกทีว่าจะเอายังไง
พี่มอสอย่างคนต่อไปเราจะเล็งว่าแบบใช้วิธีธรรมชาติหรือจะให้แบบว่า
ชายเลย
ก็คิดว่า คิดว่าไม่ครับก็ถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งก็ธรรมชาติ เพราะว่าเราเน้นธรรมชาติมากกว่า เออยังครับยังครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วถ้าถ้าจบสองคนก็คงจะทำทำหมันครับ